สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังช้อปปิ้งอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าราชภัฏแห่งนี้นะคะพบกับดิฉันวิศราแก้วสีคนดีคนเดิม วันนี้นะคะ ดิฉันมีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพมานำเสนอให้คุณลูกค้าค่ะ และนี่คือทอปิคาน่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออร์แกนิก 100%ค่ะทอปิคาน่าของเรานะคะ ผลิตจากน้ำมันมะพร้าวออร์แกนิก 100%เป็นมะพร้าวพันธุ์ดีจากทางภาคใต้ของประเทศไทยเรานะคะ ผลิตโดยมาตรฐานเป็นอย่างดีนะคะ การันตีด้วยรางวัล Super Taste Award ปี 2020 ค่ะ และก็น้ำมันมะพร้าวของเรานะคะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นวัยทำงานไปจนถึงวัยผู้สูงอายุเลยทีเดียวนะคะ เพราะสรรพคุณเนี่ยอัดแน่นเต็มขวดเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาพูดถึงสรรพคุณเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยค่ะ ช่วยในการเผาผลาญไขมันนะคะสำหรับผู้ที่ท้องผูกนะคะขับถ่ายยากนะคะ เพียงดื่มก่อนนอนวันละ 3 ช้อนโต๊ะเท่านั้นค่ะ ตื่นขึ้นมาเนี่ยโอ้โห รับรองค่ะพุงยุบสดใสแน่นอนค่ะ หรือว่านะคะ เป็นบำรุงสมองนะคะ ช่วยให้สมองเนี่ยตื่นตัวนะคะ ใครนะคะที่ทำงานเนี่ยหามรุ่งหามค่ำนะคะ ไม่ได้พักผ่อนเบลอเพลียนะคะ เพียงดื่มน้ำมันมะพร้าวของเรานะคะ รับรองค่ะ สมองเนี่ยจะโล่งปลอดโปร่งพร้อม restart ในการทำงานใหม่เลยค่ะ หรือจะเป็นส่วนในช่วยบำรุงความงามก็ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผมดกดำนะคะชโลมไปเลยค่ะ ตั้งแต่โคนผมจนถึงปลายผมนะคะ เส้นผมของคุณเนี่ยก็จะดกดำเงางาม เหมือนเด็กอายุ 17-18 กันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็นะคะยังมีส่วนช่วยในการฆ่าเชื้อโรคอีกนะคะฆ่าเชื้อโรคยกตัวอย่างเช่นสำหรับใครนะคะที่ดื่มหนักดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเช้าไปถึงเย็นเย็นไปจนเช้าของวันใหม่ แล้วเกิดอาการเจ็บคอนะคะ นี่เลยค่ะ กลั้วเข้าไปเลยค่ะ เพียงแค่กลั้วนะคะ มันก็จะเข้าไปฆ่าเชื้อโรคในลำคอทำให้คอของเรานะคะ นุ่มชุ่มมีความชุ่มชื้นขึ้นมานะคะ ไม่เจ็บคอเลยค่ะ หรือว่านะคะจะเป็น อาการผิดปกติของทางผิวหนังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผดหรือว่าเป็นผิวเป็นขุยเนี่ยนะคะ น้ำมันมะพร้าวของเรานะคะชโลมไปเลยค่ะถ้าเหมือนโลชั่นทั่วไปเลยค่ะ ถูถูทาทาไปนะคะ มันก็จะซึมซาบเข้าผิวของเราได้อย่างดีเลยนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะทอปิคอลของเรานะคะ มาในรูปแบบขวดขนาด 1,000 มิลลิกรัมนะคะ ราคา 620 บาทค่ะ แต่เนื่องจากนะคะวิศราคนดีทั้งทีนะคะ มาเปิดบูธกิจกรรมแบบนี้นะคะ ก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ มานำเสนอให้ค่ะ ปกตินะคะเราขายอยู่ที่ 1,000 มิลลิกรัม 620 บาท 2 ขวด 1,240 บาท วันนี้นะคะดิฉันลดพิเศษไปเลยค่ะ 2 ขวด 1,000 บาท ฟังไม่ผิดค่ะ 2 ขวด 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีสบู่ทอปิคอลนะคะ เป็นขนาดทดลองที่เราผลิตออกมาใหม่นะคะ มาให้คุณลูกค้านะคะ ได้นำไปทดลองใช้นะคะ ถ้าหากถูกใจเนี่ยก็หาซื้อได้ไม่ยากเลยนะคะ ค่ะสำหรับช่องทางการซื้อของสินค้าของเรานะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะหาซื้อยากเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นออร์แกนิก 100%แต่ก็ยังหาซื้อได้ง่ายนะคะ เรานะคะจะส่งให้คุณลูกค้าฟรีนะคะ หากสั่งทางเพจ Facebook นะคะ Tropical นะคะ Tropicana นะคะ หรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Big C Lotus Makro นะคะ ก็มีนะคะ เพราะว่าทอปิคาน่าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่ได้รับมาตรฐานระดับโลกนะคะ ห้างสรรพสินค้าไหนนะคะ ก็อยากได้สินค้าของเรานะคะ ไปขายนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะตัวดิฉันเองนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พอดีต้องรีบไปใช้ทอปิคาน่านัดผู้ชายเอาไว้ค่ะ อย่าลืมนะคะทอปิคาน่าผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งดังไวอ้อๆสวัสดีค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 6 ทำเวลาได้ที่ 4 นาที 7 วินาทีค่ะ
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะก็ถือว่าเป็นสินค้าที่น่าสนใจอีกสินค้าหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า ทั้งทานได้
ทานได้ค่ะ แล้วก็
ทาตัวได้
ใช่ค่ะทาผมใช้ได้ทั้งภายนอกร่างกายแล้วก็ภายในร่างกายเลยค่ะ
นะ ใช่อันนี้ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า 2 in 1 เลยทีเดียว หรือไม่อาจจะเป็น 3 in 1 นะคะ เพราะว่าสามารถทำได้หลายอย่างเลยนะคะ ค่ะขอเชิญท่านคณะกรรมการได้ถามคำถามกับผู้เข้าแข่งขันเลยค่ะ
ค่ะ ก็ลีลาดีเหมือนกันนะคะในการนำเสนอ
ค่ะ
ค่ะทีนี้ เนื่องจากว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันจะมีสรรพคุณที่น้องนำเสนอเนาะเป็นในเรื่องของการบริโภคแล้วก็ทานะคะ
ค่ะ
พี่อยากจะถามว่าในการบริโภคของเราเนี่ยค่ะ ต้องมีการกำหนดไหมว่าต้องทานมื้ออาหาร มื้อก่อนอาหารหรือหลังอาหารค่ะ
ค่ะสำหรับทอปิคาน่าของเรานะคะ ดิฉันแนะนำนะคะให้ดื่มก่อน พักผ่อนนอนหลับนะคะ ปริมาณแค่ 3 ช้อนโต๊ะเองค่ะ เรากำหนดมาเพื่อ ให้มันพอดีกับสุขภาพของทุกๆคนค่ะ
ค่ะ ถ้าดื่มมากๆประมาณ3ช้อนโต๊ะแบบน้องว่านี่จะไม่เป็นอันตรายใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นออร์แกนิก
ค่ะ
100%ค่ะ
ค่ะ ในการกำหนดราคานะคะที่เราบอกว่าเราขายอยู่ที่620บาทนะคะแต่ทีนี้เรามีโปรโมชั่นเนาะ2ขวดก็คือ1,000บาทนะคะแถมเรายังมีของแถมให้อีกด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามว่าการกำหนดราคาหรือว่าสินค้าของเราตรงนี้ เราคิดว่ามีผลต่อการที่ลูกค้าจะซื้อของเราไหมคะ
ส่วนตัวคิดว่านะคะเนื่องจากมะพร้าวของเรานะคะเป็นมะพร้าวพันธุ์ดีนะคะเป็นมะพร้าวที่มาจากทางภาคใต้เลยนะคะแล้วก็ผ่านกรรมวิธีการผลิตที่มีมาตรฐานระดับโลกนะคะแล้วก็มีรางวัลการันตีเป็นอย่างดีนะคะ ราคานะคะก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะคะสำหรับทั้งปริมาณและก็สรรพคุณนะคะที่คุณลูกค้าซื้อไปใช้ซื้อไปทานเนี่ยจะได้รับค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอให้น้องขายดีๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวปรบมือด้วยค่ะ และลำดับถัดไปนะคะ ขอเชิญนายณัฐ